ไอ้คนบ้าเจ้าหญิงทะเล
จะรีบไปไหนแล้ว
ฉันอยากจะรู้นะฉันไม่ต้องมาเป็นอะไรกับพวกแกแกเป็นฉันมาทำไมฉันจะเดินการแต่งงานคู่มั่นมันฉันอยากรู้ไหมฉันรักขนาดไหนแล้วแกช่วยฉันมาแกต้องการอะไรอยากรู้นะ
ฉันก็อุตส่าห์ จะช่วย ช่วยเธอไว้ ฉันเนี่ย
ฉันเป็นใคร
เอ้า อะไรเนี่ย พูดอยู่คนเดียวเลยให้คนอื่นเขาพูดบ้างสิ
หยุดไปตั้งชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่า ไม่ได้พูดต้องนานเลยเลยพูดคนเดียวเลย
อยู่บ้านก็ไม่ค่อยได้พูดนอนทั้งวัน
อ้าว โธ่นี่ทำคนบูชาโทษอุตส่าห์ช่วยเอาไว้ยังมาว่าฉันอีกฉันช่วยเธอเธอรู้ตัวเปล่าเนี่ยฮะ
ช่วยอะไร หน้าด้านพูดได้หน้าด้านๆแกช่วยอะไรฉัน
เธอฟังไว้ให้ดีเลย ก่อนที่ฉันสั่งให้ลูกน้องออกปล้น ฉันได้ให้สัจจะวาจาเอาไว้ ถ้าผู้หญิงที่ยังไม่มีลูกมีผัวจับตัวมาได้ จะเป็นเมียของมหาโจรในต้องโจรทุกคน นี่ช่วยไหมเนี่ยบุญไหมเนี่ย
จะเสือกทำไม
อะ
ไอ้ใคร
นี่
ยาวความดียาวหน้าเหรอ
ฉันไม่ได้เอาหน้าไม่ได้เอาความดี แต่เธอก็เหมือนเดิมนะเอาแต่ใจตัวเอง นี่ก็คือตัวจริงเสียงจริงฟ้าหญิงรุ่งทิพย์
แกรู้จักชื่อฉันด้วย
รู้จักดีด้วย
แกเป็นใครกันแน่เนี่ย
ฉันเป็นใครก็ไม่สำคัญ เวลามันก็นานอยู่ ฟ้าหญิงรุ่งทิพย์อาจจะจำ อะไรอะไรไม่ได้ เรื่องเมื่อครั้งหลังก็อาจจะลืมไปบ้างเพราะไม่เคยสนใจอะไร ถ้าลืมก็จะเล่าให้ฟัง พระคู่มั่นมาจากต่างเมือง อยากจะอวดอยากจะโชว์ มีม้าตัวโปรดอยู่ตัวหนึ่ง สั่งให้นางสนมไปบอกทหารเลี้ยงม้าให้นำม้าตัวโปรดขึ้นเฝ้า เพราะจะขี่ม้าตัวนั้นโชว์พระคู่มั่น แต่โชคไม่เข้าข้าง ม้าตัวโปรดเกิดป่วยขึ้นมากระทันหัน เหลือแต่ม้าตัวใหม่ที่เพิ่งได้มายังไม่ได้ผ่านการฝึกฝนแม้แต่นิดเดียว สัมพยศปราดเปรียว ยากกับการเอาอยู่ควบคุมจะยิ่งนะ ทหารเลี้ยงม้ากราบทูลให้ล้มเลิกความตั้งใจ ก็ยังดื้อรั้นเพราะความอัตใจตัวเอง ขี่ม้าตัวนั้นจนได้ พอม้าพยศขึ้นมา ก็บังคับม้าไม่อยู่ พลัดตกจากหลังม้า ด้วยความอับอาย ไม่รู้จะทำอย่างไร ก็ไปลงโทษไอ้ทหารเลี้ยงม้าโดยการที่ใช้แส้ฟาดบนใบหน้าของมัน ถ้าฟ้าหญิงยังลืมยังนึกไม่ออก ก็หันมาดูหน้าเราเสียจะชัดสิ ว่าเราคือใคร
ลุงทิพย์
ใช่
จำได้แล้วว่าเป็นอัศวินนาท่านผู้ชม